สรุปสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมโรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอเวียงป่าเป้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง จากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุยางิฉบับที่สิบแปดตั้งแต่วันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณตอนใต้ของเมืองฮานอยประเทศเวียดนามอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและดีเปรสชันตามลำดับทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ฝนตกต่อเนื่องมาโดยตลอด และในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์น้ำป่าพัดพาดินโคลนและซากไม้พัดทำลายอาคารเรียนและสิ่งก่อสร้างต่างๆของโรงเรียนบ้านห้วยหินลาดในอำเภอเวียงป่าเป้า สร้างความเสียหายแต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต นับว่าหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โรงเรียนบ้านห้วยหินลาดในตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสอง หมู่ เจ็ด ถนนพร้าวเชียงใหม่ ตำบลบ้านโป่ง อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่ป่าสงวน ใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ระบบน้ำประปาหมู่บ้าน เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านจานดาวเทียม จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาลสอง ห้า คน ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก สิบหก คน รวม ยี่สิบเอ็ด คน มีนายพงพันธ์สามเมาะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ครูสามคน พนักงานราชการหนึ่งคน ธุรการหนึ่งคน และนักการภารโรงหนึ่งคน รวมเจ็ดคน มีนายปรีชาสิริเป็นผู้ใหญ่บ้าน ช่วยกันดูแลลูกบ้านทั้งหมด พื้นที่โรงเรียนห่างจากปากทางเข้า หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ในช่วงฤดูฝนถนนเป็นดินโคลนเดินทางด้วยความยากลำบาก โรงเรียนบ้านห้วยหินลาดในได้รับผลกระทบในระดับสีแดงหนึ่งโรงเรียน ระดับสีเหลืองโรงเรียนดอยเวียงผาพิทยาหนึ่งโรงเรียน ระดับสีเขียวโรงเรียนป่างิ้ววิทยาโรงเรียนบ้านป่าสักโรงเรียนโป่งน้ำร้อนวิทยาโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบสองบ้านสาขันหอม โรงเรียนบ้านป่าจัน โรงเรียนบ้านแม่ปูหลวง และโรงเรียนโบสลีวิทยาอำเภอแม่ลาว รวมทั้งหมดเก้าโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบ และทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ได้ดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาอยู่ในขณะนี้ผ่านศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและภัยธรรมชาติสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ที่พร้อมประสานงานและช่วยเหลือในทุกๆเรื่องเรียบร้อยแล้ว
นะครับ